ตอนนี้เราจะมาทําเสียงเด็กร้องนะครับจากต้นข้าวนะครับเด็กร้องเหรอเด็กร้องอันนี้ก็คือต้นข้าวต้องเอาแบบไหนไหนลองทําให้ดูหน่อยสิตัดมาซึ่งหนึ่งอันลองทามีใครเคยเล่นบ้างร้องอยากให้ดูทำได้ร้องก็ต้นี่แล้วก็ตัดตรงไหนตัดตรงปลายข้อเห็นไหมตรงข้ออย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้มีรูต้องเป็นแบบเรียมๆ uh huh. เป็นมุมป้านปะยังไงก็ได้เนี่ยตัดตรงตัดเบี้ยก็ได้ตีเขาจะตัดแบบเฉียงอะไม่เป็นไรได้หมดทีนี้ก็บีบบีบตรงข้อเลยปั๊บปั๊บให้แป๊งแล้วก็หมุนนิดนึงทีนี้เอาอันเล็กกว่าจิ้มเข้าไป <c oughs> แล้วก็กด นี่กดมันก็จะแตกมันจเป็นป้องอยู่รูอย่างนี้อ้าวจะดังไหมเนี่ยอ่ะทีนี้เราลองเป่าดูไม่อรออันนี้เสียบีบแตกใหญ่ไปเทคที่หนึ่งไม่ผ่านได้อยู่นะเทคสองเดี๋ยวลองฟังเสียง อันนี้เสียงใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูเสียงเล็กนะ <c oughs> เสียงเล็กก็ใช้ท่อ,อเล็กนะครับอันนี้เคยเล่นตั้งแต่เด็กดูนดูเหมือนยาวนาน <Latin. c oughs> เปล่าเป็นเสียงอื่นได้ไหม <c oughs> ปังอันไม่ฝั่งนั้นก <c oughs> ็นนจะเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำให้น้องเล่นนะครับมันต้องแบบป้องใหญ่ๆป้องมันต้องป้องใหญ่ๆนี่ก็เอาป้องใหญ่ปั๊บมันเท่านั้นง่ายไม่มันจะไม่ได้เป่าเสียงมันจะกว้างกว่านะถ้าอันเล็กเหมือนเสียงมันจะแหลมๆหน่อย จะออกยู่ว่าลองสิจอเปม่าจนลมหมดแหม เป็นแบบว่าหมอหมองูอินเดียดิหมองูหน่อยตีติเสียงอะไรค่ะแล้วก็เล่นกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะไปอูแวะต่อค่ะ้องรอนไ้่อีกมต้องรอเหรอ นี่ถึงหน่อยเดียวโจทักแอบอู้โจทักโจทักแอบอู้อยากลองดูว่าจำได้ไหมว่าเล่นทำยังไงเลือกจมูกเปิดวงดนตรีได้เลยแตรเยอะ ยังกับจมูกหมูเลยมอแคนนีวิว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 อย่างกับแมงวีคืออะไรแต่ละคนเงาแหละดูออกไปยังยังไม่หยุดงงนอนแล้ว ยังไม่หยุดน้ำหลักของเขายังยังไม่หยุดยังไม่แบ่งเยกโอเค <laughs> okay, ขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะ